การตลาดก็มีทั้งออนไลน์ออฟไลน์นะคะมันจะมีผลนะคะในการทำการตลาดอย่างไรนะคะในยุค
อืม อ่า ครับ
5.0 ที่ขับเคลื่อนด้วย Data แล้วก็ Marketing Technology นะคะ
ฉะนั้นในการทำการตลาดยุคนี้ก็จะเน้นไปที่ customer experience อาจารย์ช่วยอธิบายเพิ่มเติมได้ไหมครับ
ตัว Customer Experience นะคะก็คือการออกแบบประสบการณ์ลูกค้าในการซื้อสินค้าแล้วก็บริการนะคะเราก็จะมองตั้งแต่ช่วงก่อนจะเข้ามาเป็นลูกค้าจนเขากลายมาเป็นลูกค้านะคะแล้วทีนี้เราจะเน้นบริการหลังการขายยังไงนะคะโดยจะต้องมีการออกแบบนะคะตัว
อื ม ครับ อืม
Customer Experience ก็อาจจะดูในตั้งแต่เรื่องของการเก็บข้อมูลมาวิเคราะห์นะคะว่าลูกค้าแต่ละคนเนี่ยตั้งแต่พฤติกรรมการซื้อความชอบไลฟ์สไตล์นะคะการนำมาวางแผนว่าลูกค้าจะต้องเจอกับอะไรบ้างนะคะในกระบวนการของการที่เขาเข้ามาเป็นลูกค้าของเราเกิดการ
อืม อื ม เมื่อเราก้าวเข้าสู่ยุค Mobile First ไปแล้ว มันก็จะนำไปสู่ของการที่เราสามารถที่จะใช้การตลาดหลากหลายช่องทางนะครับฉะนั้นอาจารย์ช่วยเสริมนะครับว่า
ค่ะ
cross channel marketing เนี่ยมันคืออะไร
ค่ะก็ถ้ามองตัวเราเองนะคะเป็นลูกค้านะคะก็หลายคนคงเคยมีประสบการณ์นะคะ ที่เราใช้เว็บเบราว์เซอร์ในการศึกษาหาข้อมูลของสินค้านะคะแต่ตอนตัดสินใจเนี่ยเวลาซื้อมาใช้สมาร์ทโฟน
แสดงว่าเราอาจจะมีการใช้หลายแพลตฟอร์ม
นะคะ ใช่
ตอนคุยตอนดูสินค้าอาจจะดูผ่านเว็บไซต์ดูผ่าน
ค่ะ
Facebook คุยกับแอดมินแต่พอไปปิดการขายแต่ไม่ปิดการขายบน Line ฉะนั้นก็จะพบว่าเราสามารถที่จะใช้ช่องทาง Marketing นะครับที่เราเรียก Cross Channel Marketing เนี่ยเพื่อตอบสนองกลุ่มลูกค้าที่เข้ามาหลากหลายมากขึ้นได้อย่างดีนะครับ
ค่ะ
อีกหัวข้อหนึ่งถัดมาที่จะช่วยทำให้การตลาดมันเกิดขึ้นก็คือการลดระยะเวลาในการซื้อขายที่เราเรียกว่า self service ฉะนั้นถ้าให้ลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้เองและชำระเงินได้เอง สิ่งนี้ก็จะช่วยให้การซื้อสำเร็จเนี่ยเร็วขึ้น ฉะนั้นสรุปก็คือ customer service ที่ดีเนี่ยจะช่วยให้กับธุรกิจได้มากเลยใช่ไหมครับ
ค่ะเพราะว่าจะเป็นการสร้างประสบการณ์ที่ดีนะคะคือเราอาจจะใช้ self service ที่เราเอาพวก bot มาช่วยในการถามตอบนะคะแต่ยังไง
อื ม
Customer Service ก็ยังมีความสำคัญเพราะว่าบางอย่าง bot เนี่ยถามตอบเนี่ยเขาบางคำถามก็ตอบไม่ได้
เขาตอบครอบคลุมไม่หมด การตลาด 5.0 เนี่ยก็คงจะต้องมามีบทบาทสำคัญกับแบรนด์ สาระสำคัญของ Marketing 5.0 เนี่ยมันคืออะไร
มันจะแบ่งออกเป็น 5 ส่วนนะคะที่มีบทบาทในการทำการตลาดในปัจจุบันส่วนแรกก็จะเป็นในส่วนของ Data Driven Marketing หรือการตลาดที่อาศัยข้อมูลเป็นหลักก็จะมีการนำข้อมูลที่ได้จากการวิเคราะห์นะคะแล้วก็คาดเดาความต้องการของผู้บริโภคทำให้แบรนด์เนี่ยเข้าใจผู้บริโภคในตลาดมากขึ้น
พอมาส่วนที่2เนี่ยเราเรียกว่า predictive marketing คือการทำการตลาดแบบคาดการณ์หรือการทำนายพฤติกรรม ฉะนั้นการจะทำนายได้มันต้องมีข้อมูล ก็จะเอาข้อมูลนั่นแหละครับมาวิเคราะห์แนวโน้มทางการตลาดว่าเราจะต้องตอบสนองกลุ่มเป้าหมายกลุ่มไหนให้ได้มากที่สุด
ค่ะตัวถัดมาก็คือตัว Augmented Marketing นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเทคโนโลยีที่เข้ามาช่วยเสริมประสบการณ์แบบมีปฏิสัมพันธ์กับลูกค้านะคะ ก็ช่วยส่งเสริมการขายแล้วก็บริการนะคะอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้า ซึ่งเราก็จะเห็นนะคะ ปัจจุบันเอามาใช้เรื่องของการท่องเที่ยวเยอะนะคะ
อืมครับ
แบบเที่ยวทิปนะคะใช้กล้องส่องแล้วก็เหมือนกับเราไปสถานที่นั้นจริงๆนะคะ
อา <laughs> โอเค ครับ ใช่ครับ ถัดมาก็คือการใช้การตลาดในระดับ contextual marketing นะครับก็จะเป็นการผสมผสานเอาข้อมูล เอาพฤติกรรมอะไรต่างๆ แล้วก็เทคโนโลยีมาระบุตัวตนของกลุ่มเป้าหมายนะครับ เพื่อสร้างแผนการตลาดทำการตลาดแบบ personalize มากขึ้น เพื่อที่จะดูว่าลูกค้าเนี่ยเขามีอัตลักษณ์ในการซื้อสินค้าในการเลือกสินค้า หรือการบริโภคสินค้ายังไง โดยวิเคราะห์ตั้งแต่ต้นจนถึงปลายทางที่เราเรียกว่า customer journey เพื่อสร้างประสบการณ์อย่างที่เราเรียกว่า customer experience ให้กับลูกค้า
ถัดมาก็จะเป็นตัว Agile Marketing นะคะ การทำงานที่รวดเร็วคล่องตัวให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้ได้ผลลัพธ์แล้วก็แก้ไขปรับปรุงจากความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะคะทำให้สามารถที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะ ตัวสินค้าแล้วก็บริการให้ตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้มากขึ้นนะคะ ก็มาถึงหัวข้อสุดท้ายของบทนี้กันนะคะ ในเรื่องของขั้นตอนประสบการณ์ของลูกค้าตามแนวทางที่ Marketing 5.0 ได้วางไว้ ซึ่งสามารถที่จะแบ่งออกเป็น 5 ระยะนะคะก็คือ 1 รู้จักกลุ่มเป้าหมาย
อืม
2 ก็คือสนใจนะคะ เมื่อพบเห็นแล้วก็แบบโดนใจ ระยะที่ 3 ก็จะเป็นเรื่องของการถามไถ่นะคะ บางทีเอ๊ะ มีความสงสัยเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการ ก็จะมีการตามหาข้อมูลอ่านรีวิว
อืม อาเนี่ยครับ
ดูวิดีโอสาธิตการทดลองใช้หรือว่าถามจากคนใกล้ตัวนะคะ
อืมครับ
เพิ่มเติมค่ะ
อา
ระยะที่ 4 นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการตัดสินใจนะคะว่าเราจะซื้อหรือเราจะเลือกใช้บริการไหมนะคะ เราก็ต้องมีการประมวลผลข้อมูลในการตัดสินใจตรงนี้ และสุดท้ายก็คือการบอกต่อ พร้อมที่จะบอกต่อความดีเลิศของตัวสินค้านะคะที่
อา นะ โดยที่เราไม่ต้องลงทุนอะไรเลย
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นก่อนจบเช่นเดิมนะครับผู้เรียนก็สามารถเข้าไปทดสอบหลังเรียนได้จากคำถามท้ายบทเรียนแล้วพบกันใหม่ในบทเรียนถัดไปสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ